อาจารย์ศกญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็เป็นวราระพิเศษโอกาสที่สัมมาเนรพระขาวนะบวชเป็นพระขาวก่อนคือว่า,ากฎเกณฑ์ของวัดป่าพุทธามาบุคคลที่จะมาบรรพชาเป็นสามเนรหรือว่าอุปสมบทเป็นพระพิสุเนี่ยจะต้องมาบวชถือศีลเป็นพระขาวอย่างน้อยนะสองสามวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าสามมเนรนี่มีเวลาน้อยเรื่องมาก่อนประมาณ3วันนะคือว่าวันนี้มีลูกเนรพระขาวมี พระขาวหลุยนะพอบวชเป็นพระขาวโงผมเสรแล้วก็ชื่อพระขาวหลุยพระขาวทอมมี่พระขาวออสการ์พระขาวเอ,อ Oscar, วเวนเรียงตามตามหลักของศาสนาพุทธนี่คือว่าคนที่มาเข้าวัดก่อนจะเป็นซีเนียร์ถึงแม้ว่ามีอายุน้อยกว่าก็ตามเช่นอางมาอย่างอามอา,ามเนี่ยอ,อายุน้อยแต่ว่าบวชแต่อายุ20ปีพระบางรูปบวชตอนอายุมากแล้ว เขาภาษาน้อยกว่าก็คือว่านับตามซีเนียร์ตี้คือว่านับแต่ที่วันเข้าวัดอย่างเอเวนเนี่ยเข้าวัดประจำแล้วมาบวชก่อนแล้วทอมมี่ตามมาแล้วเป็นเองก็คือว่าเอเวนเนี่ยต้องเป็นผู้นําเป็นหัวหน้ากลุ่ม you are the leader ในเอเวน จะต้องเล k s ส i ีดเนาะโยมโยมโยมใส่หยดไปเอาใส่ถังน้ำอุ่นม่ได้น้ำร้อนน้ำอุ่นอุ่นมามามา to celebrate or to keep safe some good wishes in c h r s t i a n yeah similar y e a like c h i s t i a n like c h r i s t i a One meal come. Like it gets right to the head though. Of... good or bad because it's completely gone. ตอนนี้น้องเอเว่นซาโรนะฮะก็ริบปรงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วพิแพรวันที่6ก็จะบวชเป็นสามเณร so his uh, shape his hair already preparing to ordination สามเณร on the 6 t h of August For two weeks. Learn some philosophy of Buddhism. More discipline. No game. No football. Only walking, meditation, no run. Okay? After this evening, so after you have up eight precepts, precept, you're not allowed to touch any lady, even your mom. Okay. Anything else you want to ask? No. How do you feel? Tell tell people? Tell tell the camera? Like, feel fine? Relaxing. Yeah. Feel more handsome? Yeah. yeah. <laughs> How old are you now? A seven years -old. -year -old. -year old. Yeah. Seven -year -old. But he really wanted, yeah, no one uh, from him to be. No, so he learned. Eat like a monk. Yeah. Chanting, meditating. From now on to be a good boy. Okay. He already a good boy already. And learn more to be a good boy. Tato. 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 How do you feel? Tell the camera. I feel cold, you, cold. Feel my head. you look more handsome. Feel feel more handsome. Look cute. Mm -hmm. yeah. yeah. So up, after today, so your intention to take at preset. No run. Yeah. No meal after twelve. You can drink. You can have cheese. You can have some mediterranean food. Yeah that is uh, allow some certain thing that allow to drink oh, you don't to... black tea yeah black tea you can yeah but no coffee you're so young mm. yeah <clears throat> then after you receive a precept you, even your mom not allowed to touch your mom okay mm. not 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 allowed to singing dancing kick, uh, kick f football not run you have to be mindful whenever, whenever you go try to do meditation yeah เป็นเด็กดีใช่นี่แสดงว่าอคุต่อพ่คุแม่วม่ากๆอันรคุณพ่ะรักพ่อมากๆ I g good m o mm. mm ่อเค say something for Love you! Love you! Say Okay. Love <laughs> you! Okay, ในบทเนน

ญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์จะมาร่วมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดป่าพุทธรามปีนี้นะฮะก็จัดบวดวันที่6นะ6สิงหาคมเป็นวันเสาร์ที่วัดป่าพุทธรามถ้าเกิดญาติโยมสนใจก็ติดต่อมาได้หากญาติโยมมีนะคุลบุตรซึ่งอายุตั้งแต่เก้าขวบ10บขวบขึ้นไปแล้วก็ต้องการที่มีความประสงค์จะบวชเป็นสามเณรก็คงต้องเป็นปีหน้า ปีนี้น่าจะเต็มนโยมสี่คนแล้วลอนดอนจะมาอีกสองเป็นหกน่าจะไม่มีที่พักเพราะว่าห้องส่วนมนเรายัางไม่แล้วเสร็จนะก็คือว่ายัางคลุกคลักอยู่ส่วนนายมท่านในมีความประสงค์จะ,ร,ะร่วมบรรพชาก็าวันที่หกนะฮะแล้วก็ติดต่อไดาจากวัดที่วัดป่าพุทธารามนะขอเจริญพรน,นะ